ทั้งเก่าและโบราณนะครับ ทั้งโบราณนะครับ แล้วก็ทั้งเก่านะครับ เหรียญแบบนี้นะครับ ติดขายให้เพื่อนๆนะครับ เหรียญละ10บาทนะครับ พร้อมแบ่งปันนะครับ ขอบพระคุณนะครับ ลูกค้านะครับ คุณนะครับธนินนะครับ คุณธนินนะครับ จากนะครับ อะไรนะเหมืองเนาะ ชลบุรีนะครับเหมืองชลบุรีโอเค แบบนี้นะครับ สั่งกันเข้ามานะครับ10เหรียญนี้นะครับ เดี๋ยวนะ เอาใหม่10 20 30 40นะครับ50เหรียญนะครับ50เหรียญนี้ก็คือ500บาทนะครับ แล้วก็ตามไปด้วยเหรียญนะครับ2บาทไส้ทองแดงแบบนี้นะครับ เหรียญละ40บาทแววๆแบบนี้นะครับ สั่งมาทั้งหมดนะครับ2นะครับ4แล้วก็6แล้วก็8นะครับ แล้วก็10นะครับ4เหรียญ10เหรียญก็400นะครับ รวมค่าส่งปลายทางอีก100นะครับ รวมเป็นทั้งหมดนะครับ 1,000 บาทนะครับ รวมค่าเก็บตังค์ปลายทางแล้ว รวมค่าเก็บตังค์ปลายทาง เก็บเงินปลายทาง เก็บทางปลายเงินนะครับโอเคใส่แบบนี้เลยนะครับ10เหรียญนะครับปึ๊บ ปึ๊บแล้วก็ปึ๊บนะครับนี่ครับ10เหรียญอย่างนี้ แล้วเราก็จะมาใส่นี้นะครับซองป๊อกแป๊กกันอีก1ชั้นนะครับปื๊ด ย่อยจากมาแบบนี้เลย นี่ครับแบบนี้เลยครับ นะครับแบบนี้ ขาประจำนะครับ สั่งกันมารอบที่2แล้วนะครับ แบบนี้เลยนะครับ ปึ๊บ เรียบร้อยนะครับ เสร็จแล้วนะครับ10ใบคอนนะครับ พร้อมเดินทางครับ ขอบพระคุณมากๆครับเพื่อนๆที่สนใจนะครับ ทักมาใต้คลิปนี้ได้เลยนะครับ